Nga nawmaf yawshuif lar-euq mirnae, arcuiv maqsiq nya deuq khawf jawr paq. Aerlawq teumirnae larkeuv jir ghae nga.
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณน้องๆ นะคะที่ได้นำเครื่อง
ส่วนสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดัน ส่วนสำคัญในการให้กำลังใจ
ชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์
โอ้โหเชียงราย Ethnic Cultural Festival
โอ้โห นี่ชุดอะไร มองไม่ออก น้องหมี จะเป็นพี่น้องลาหูหรือเปล่า
นำด้วยชาติพันธุ์จากอำเภอขุนตาลก่อนครับ
ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับนะ
มาแล้วนะคะ
ขบวนชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์อำเภอขุนเชียงของค่ะ
โอ้โห ถ้าบอกว่าขุนตาลนี่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยว ดู
อำเภอดอย
นะครับ
ค่ะ
หลวงครับ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับคุณพ่อ
กาเจ้าอำเภอดอยหลวงค่ะ
ดอยหลวงนะครับนะ
อโบจา
โอ้โห
อโบดาจานะคะ
โบดาย่านี่อาจารย์สลานะครับจากปังมหันนะครับร่วมขบวนพาเหรดขบวนนี้ด้วยนะครับช่วยสอนน้องๆเยาวชนในพื้นที่
อโบดาจาค่ะ ค่ะ นึกว่าเด็กเด็กนักเรียนนะคะ
นะครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ คุณครูปอยถือว่าเป็นคุณครูที่มีความสามารถและก็สอน
ครูปอยนะคะ
พี่น้องชาติพันธุ์จากอำเภอเทิงครับ
กิจกรรม นะครับพัฒนาน้องๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ของตำบลเทิดไทยผ่านโรงดีไม่เป็นทองนะทองตอนนี้
นะคะจัดเต็ม
เป็น
ถ้าทองนี่
ทะลุไป 80,000
ขบวนจาก
ไม่ได้นะคะ
กว่าบาท
พี่น้องชาติพันธุ์อำเภอพญา
ลูกหนูมาเดินตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
นะครับ
เม็งรายครับ
ครับขบวนชาติพันธุ์อำเภอพญาเม็งราย
เมงลาย
ต้องบอกว่าซุ้มของเขาอลังการจริงๆนะ
ขบวนพี่น้อง
อลังการนะคะ
ครับโอ้โหนะครับ
ชาติพันธุ์จากอำเภอพานครับ
แต่ซุ้มแม่ฟ้าหลวงเราไม่แพ้เช่นเดียวกันเพราะซุ้มเราเป็นซุ้มที่มีชีวิตมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการแสดงวิถีชาติพันธุ์ต้อนรับขบวนชาติพันธุ์อำเภอพา
เออพานค่ะโอ้ซาลาเปา
นโอ้โหความหมายได้กับชาติพันธุ์ได้หรือเปล่านะครับแต่
ขบวนชาติพันธุ์
ซาลาเปา
ดูจาก
พี่
หรือเปล่า
ชุดที่
น้องชาติพันธุ์นะ
คะ
สวมใส่สวยงามมากขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับชาติพันธุ์อำเภอแม่จัน
ครับอำเภอแม่จัน
แม่จัน
โอ้โห
โอ้โห
ดูคนถือป้ายครับนะสุดยอดสวยงาม
เมื่อก่อนหุ่นครูหมีก็20
แล้วก็
ปีที่แล้วแบบนี้
เขาควายนี่เขาบังคับให้ถือใช่ไหมครับน้องครับ <laughs> น้องเขาบอกว่า มง
ค่ะ
ก็ แซวครูหมีว่าเป็นอิวเมียนไม่ใช่ด้วยปรบมือด้วยโอ้
1 กิโลน่าจะได้นะ 1 กิโล
ไม่สงค่าไม่สงค่าครับอันนี้พี่น้องไทยบ้านเรานะฮะโอ้โห
ไม่สงคาพี่น้องไตไม่สงคาโอ้ เดี๋ยว
ไอ้ทำไมใส่ชุดพี่น้องชนเผ่าและสวยงามขนาดนี้นะครับโอ้สวยงามจริงๆนี่
ถ่ายรูปก่อน โอ้โหไม่สงคา
ท่านผู้ใหญ่อ่องคำให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ครับนะอยู่ด้วยกันที่นี่นะครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายลำนก
ลำนกมาแล้วนะคะลำนก
มีโตไหมครับมีโตมาไหมมีโตมาไหม
โตอยู่ด้านหลังค่ะโตอยู่ด้านหลังนะคะ
โตอยู่ด้านหลังครับลำนกลำโต
ค่ะนี่ลำนกมาแล้ว
ครับ ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงของพี่น้อง
ของ พี่น้องไทย
ชาติพันธุ์ไทยใหญ่
ใช่ค่ะโอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับน้อง
คน ว้าว
ชาวแม่ฟ้าหลวงยังไม่หมดครับ นะ
ไม่หมดนะคะนี่
ยังมีต่อท้ายอีกนะครับไม่รู้ว่าในส่วนของเชิดสิงโต
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ
อย่าลำดาบได้สุดยอดมากค่ะ
นี่ เสน่ห์แบบนี้ เราต้องรักษาไว้ครับนะเราต้องรักษาไว้
โอ้โห อันนี้
ครับ
นายช่างเครื่องเงินนะคะที่เป็นคนตีฆ้องนะคะ
นะ
มาแล้วนะเชิ
ในงานมหกรรมศิลปะชาติพันธุ์นะครับ
ดสิงโต เมื่อกี้เห็นมาสองลำมังกรค่ะมังกรว้าว
โอ้โห
โอ้โหเชิดมังกรนะคะ
ไม่รู้ว่าน้องๆเขาตะโกนเป็นภาษาจีนว่ายังไงนะครับเดี๋ยวต้องให้ผอ.แปลเพื่อต่อไป
พัสดุโทรมา
<laughs> โอ้โห นะ ขออนุญาตต้อนรับนะครับขบวนชาติพันธุ์อำเภอแม่ลาว
แม่เล่า
โอ้โห นี่แม่ลาวนี่มีท่านผู้ใหญ่ นะที่ใส่ชุดด้วยชุดมงนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของขบวนอำเภอแม่สวยโอ้โห
พี่น้องมงนะคะ โอ้โห สวยทุกคนเพราะอยู่อำเภอแม่สวยนะค
พี่น้องชาติพันธุ์
แม่สวย
ะ
จากอำเภอแม่สวยครับ
นี่มีพี่น้องอยู่เมียนด้วยใช่ไหมครับ
พี่น้องอยู่เมียนค่ะ
ขอบคุณมากนะ
แ
ขบวน
ครับ
รงจริง
ชาติพันธุ์พี่
วันนี้เราจะได้หลาย
ช้าง
น้องชาติพันธุ์อำเภอแม่สายครับ
ภาษาน้องหมีไม่ต้องกลัวครับ
โอ้
ขบวนชาติพันธุ์อำเภอแม่สาย
อำเภอแม่สา ย
อำเภอแม่สายสวยอย่างนี้ทุกคนไหมครับโอ้โห
ด้วยค่ะ
วงโยธวทิตชุดนี้ด้วยครับ
โอ้โห
วงดนตรีวงโยธวาทิตจากโรงเรียนบ้านเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ
สวยนะคะ อันนี้คือพี่น้องชนชาติพันธุ์แท้ๆนะคะ
แต่งกายมาในชุดชาติพันธุ์ครับ
ด้วยนะครับ
ค่ะ
และขบวนชาติพันธุ์ขบวนต่อไปอำเภอเมืองเชียงรา
เชียงรา
ย
ยโอ้โห
โอ้สุดยอดครับ
อำเภอเมือง
งาน
พี่น้อง
เวทีมา
พ่อขุนเมงรายมหาราชด้วย
ชาติพันธุ์อำเภอเวียง
ใช่
นะครับ
แก่น
แล้ว
<laughs> นี่ท่านผู้ว่าบอกจำได้จำได้นะครับ
ค่ะ
และขบวนชาติพันธุ์ขบวนต่อไปอำเภอเวียงแก่น
เวียงแก่น
โอ้เวียงแก่นก็มานะครับถ้าไปกราบนี่น่าจะใช้เวลาด้วยนะน้องหมีนะครับภาษา
เป็นขบวนพี่น้องชาติพันธุ์
อะคือโมโมครับ
อ่ะคือโมโม
อำเภอเวียงชัยครับ
แต่พี่น้องอาขาถ้าบอกว่าคือขาครับ <laughs> นี่แหละ
ขบวนต่อไป
ความสวยงามนะฮะขบวนชาติพันธุ์อำเภอเวียงชัย
อำเภอเวียงชั ยค่ะ
โอ้โห
ขบวนต่อไป ขบวนชาติพันธุ์อำเภอเวียงเชียงรุ้ง
โอ้โหสวยงามฮะ
โอ้
ก็ต้องชื่นชมคณะผู้จัดด้วยไม่รู้ว่าคัดเลือกในแบบแล้วก็นางแบบถือป้ายนี่มาจากที่ไหน
ใช่ ก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะก็
ต่อไปขบวนชาติพันธุ์อำเภอเวียงป่าเป้า
ต่อไป เวียงป่าเป้าค่ะโอ้โห
โหมาไกลเลยทีเดียวนะ ชุดนี้ผมไม่เคยเห็นเลยน้องหมี
พี่นนท์คะอยากให้พี่แปรมานี้ชนเผ่าลัว
นะ โอ้ ถามผิดละนะครับ
พี่น้องชาติพันธุ์ลัวนะ
มีรั้วด้วยนะครับจากเวียง
ของแต่ละชาติพันธุ์นะคะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์ค่ะรวมไปถึงการแสดงดนตรีรวมของชาติพันธุ์นะคะ
ได้จัดเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ
เห็นรอยยิ้มเห็นความสวยงามเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของพี่น้องชาติพันธุ์ชน
ค่ะ
ทุกท่านครับ Thank you very much. You may now be seated.
องค์พ่อขุนตั้งเด่นเป็นสง่า ถิ่นล้านนา ล้านความรัก ล้านศักดิ์ศรี กลุ่มชาติพันธุ์ สร้างเสน่ห์ประเพณี สืบวิถี รุ่งเรือง เมืองเชียงราย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับและขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีท่านชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
และใน
จังหวัดเชียงรายค่ะ ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จึงได้จัดมหกรรมศิลปะวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ในวันนี้ขึ้นนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อนำเสนอกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ให้สามารถนำเสนอได้อย่างน่าสนใจค่ะ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการท่องเที่ยวนะคะ และ 2 เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และวิถีชีวิตของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดเชียงรายให้เป็นที่รู้จักด้วยค่ะ การจัดมหกรรมศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ในครั้งนี้นะคะ จึงมีแนวคิดหลักที่จะเชื่อมโยงอัตลักษณ์ชาติพันธุ์สู่การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ โดยจะจัดขึ้นทั้งสิ้น 3 วันค่ะท่านผู้ว่าเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะวันศุกร์ที่ 30 มกราคมค่ะ แล้วก็ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ในวันนี้ค่ะก่อนพิธีเปิด เราก็ได้รับชมเดินขบวนพาเหรดจาก 18 อำเภอแล้วนะคะ ต่อจากนี้จะมีการแสดงแฟชั่นโชว์ค่ะ ชุดชาติพันธุ์ประยุกต์ร่วมสมัยนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันกีฬาค่ะทั้งวันเลย โดยจะเริ่มตั้งแต่เช้านี่ก็จะมีการแข่งขันฟอร์มูล่ามงนะคะ มีกว่า 30 ทีมเลยค่ะ จาก 5 จังหวัดนะคะทางภาคเหนือค่ะ ชิงถ้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมกับเงินรางวัลด้วยนะคะ ช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งขันกีฬาชาติพันธุ์ และตอนค่ำก็จะมีแม่ฟ้าหลวงซูเปอร์ไฟท์ซึ่งจัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยเพื่อการท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ
ภาพในวันนี้ภาพแห่งความประทับใจภาพของความยิ่งใหญ่ความสมัครสามัคคีของทุกชาติพันธุ์ ที่จะมาแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงแฟชั่นหรือการแสดงการละเล่นกีฬาต่างๆเนี่ยการแต่งกายที่สวยงามของเราวัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีต่างๆจะเผยแพร่ไม่เฉพาะในจังหวัดเชียงรายของเราที่มีการไลฟ์สดถ่ายทอดสดโดยสถานีวิทยุอสมทหรือสื่อมวลชนอื่นๆทางออนไลน์แต่จะไปยังทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ที่ทุกคนเนี่ยต้องการมาจังหวัดเชียงรายของเราเพราะนั้นวันนี้ที่พี่น้องชาติพันธุ์ทั้ง 18 อำเภอโดยภายใต้การนำของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยการนำของท่านนายอำเภอและก็ผู้แทนในอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ย ล้วนมีความสำคัญยิ่งๆนะครับสอนรับที่เราได้รับ ความกรุณาจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตลอดจนท่านรัฐมนตรีท่านที่ปรึกษารัฐมนตรี นะครับที่กรุณาจัดสรรงบประมาณให้เราให้กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาโดยสำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดเชียงรายนะครับมามอบให้กับเราเพราะนั้นสิ่งวันนี้ที่ผมประทับใจอย่างยิ่งเลยก็คือการสืบสานนะครับระหว่างบรรพบุรุษแต่โบราณกาลยังมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานที่จะ สร้างสรรค์ให้ยั่งยืนต่อไปนี่คือมิติของการพัฒนาพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวเราที่เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเผยแพร่ไปสู่สายตานักท่องเที่ยวและประชาชนคนทั่วไปให้เขามาจังหวัดเชียงรายของเราไม่เฉพาะที่แม่ฟ้าหลวงแห่งนี้ที่เราได้จัดงานนะครับแต่ให้ไปในทุกที่เลยแล้วก็จะเกิดการรายได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมขออำนวยพรให้การจัดงานเนี่ยได้ประสบผลสำเร็จนะครับตามมุ่งหวังที่สร้างไว้ทุกการแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับจากความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมชาติพันธุ์จังหวัดเชียงรายต่อไปเราก็หวังว่าจะมีงานเช่นนี้ทุกปีเวียนไปแต่ละอำเภอต่อไปครับบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วก็ผมขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันเปิดงานมหกรรมศิลปะวัฒนธรรมชาติพันธุ์ณบัดนี้นี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านชูชีพ พงษ์ชัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะรวม
2 1
ก็จะมีการจุดพลุการเปิดงานอย่างสวยงามครับ เสียดายที่ว่าท้องฟ้ายังไม่มืดนักนะครับ เราก็จะไม่ได้เห็นแสงสีที่สวยงาม แต่เชื่อ
และ ขออ๋อมี mini heart ด้วยเหรอฮะเอาได้เลยครับจัดไปครับ
ถือเป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่ร่วมกันนะคะ
โซเชียลแพลตฟอร์มอยู่ในมือ
ใช่ค่ะ
นะฮะเรากดไลค์เรากดแชร์เรา